ดีตที่ผ่านมาซึ่ง นิวมีเดียเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสามแอปพลิเคชันนี้นะครับและเกี่ยวข้องและส่งผลทำให้ทั้งด้านท่านด้านตรงและส่งผลทางด้านทางอ้อม นะครับทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดน ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศช่วงนี้ต้องจับตามองฮะเพราะสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนะครับในอิสราเอลยูเครนและความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นที่อิสราเอลกันก่อนฮะทิ้งความช่วยเหลือลงสู่กาซาแต่ปรากฏว่าเกิดล่มไม่กลาง ร่วงใส่ประชาชนตายไปห้ารายได้รับบาดเจ็บนับสิบรายเลยทีเดียว นานาชาติหันมาเพิ่มความพยายามนำการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จำเป็นอย่างมากเข้าสู่ฉนวนกาซา ผ่านทางทะเล ล่าสุดเกิดเหตุสิ่งบรรเทาทุกข์ที่หย่อนลงมาจากอากาศเกิด ร่มไม่กลางนะครับร่วงใส่ประชาชนที่อยู่เบื้องล่างเสียชีวิตห้ารายได้รับบาดเจ็บอีกนับสิบรายเลยทีเดียว สภาพแวดล้อมที่เลวร้ายของสงครามยืดเยื้อมาห้าเดือนได้กระตุ้นให้บางประเทศเลือกใช้วิธีการหย่อนอาหารและช่วยเหลืออื่นๆจากทางอากาศสู่ฉนวนกาซาที่ถูกปิดล้อมอย่างไรก็ตามเหตุขัดข้องของร่มตัวหนึ่งได้เปลี่ยนภาระ ล่าสุดฮะ กลายเป็นปฏิบัติการถึงความตายเช่นกัน นะครับในขณะที่หัวนมกลายเป็นไอเทมนะฮะเสริมสวยสุดฮอตขั้นสุดและยกทรงก็อาจจะ เอาณมหกรรมปารีสนะครับแฟชั่นวีคปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีภาพชุดอย่างจุใจเลยทีเดียวฮะซึ่งสื่อตะวันตกก็ได้มีการวิเคราะห์ว่านางแบบ เนื้อตัวผอมเพรียวนะครับจอแบนกลมตั้งนะครับกับชุดผ้าโปร่งใส เดินบนรันเวย์เป็นข่าวใหญ่ในมหกรรมเดินโชว์คอลเลกชันเครื่องแต่งกายประจำฤดูกาลเสมอๆ แต่สไตล์โปร่งใสหน้าปารีสแฟชั่นวีคปี สองพันยี่สิบสี่ มีความโป๊บันเจิดประเจ้อ ละลานตา เกินนะครับ เว็บข่าว Gamer Magazine บอกอย่างนั้นพร้อมกับมีการแซวสกิดว่าเป็นราวมีการส่งบันทึกความจำไปยังทุกคนตั้งแต่ดีไซเนอร์ถึงนางแบบ นะครับที่เข้าชมขบวนสับสนว่าโปรดเปิดเสรีหัวนมให้อย่างเต็มที่ณบัดนี้เลยส่วนแบรนด์สุดหรูนะครับก็เฮ อาโลปล่อยคอลเลกชันสุดสวยผ้าโปร่งใส ไร้ยกส่งให้นางแบบสวมออกไปเดินโชว์นะครับของบนรันเวย์ Item Winner ปี สองพันยี่สิบสี่ มีตั้งแต่เซงโรรองนะครับโอเอเอ็กเน่ กุชเช่นะครับแล้วก็รูเปส ซี เอฟ ซี แอล เซซิลี่แล้วก็มาร์คด้วย นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะโปแลนด์เยอรมนีก็ชิ่ง คนละทางไม่เอาตามแผนของเอ็มมานูเอลมากรองนะครับที่จะส่งทหารเข้ารบกับรัสเซียในยูเครน วอร์ซอจะไม่ส่งทหารเข้ารบยังยูเครนแต่ยังคงเดินหน้าเข้าทำการช่วยเหลือยูเครน ผ่านหนทางอื่นนะครับจากคำชี้แจงของรัฐมนตรีกลาโหมของโปแลนด์ ความเห็นที่ไปคนละทิศคนละทางกับเยอรมนีที่เรียกร้องให้เลิกพูดคุยสงครามความเป็นไปได้ในการส่งกองกำลังนาโต้เข้าไปยังยูเครน เชื่อไม่มีใครต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นจริง นะครับในขณะที่มอสโกก็เรียกทูต ทำการประท้วง นะครับสหรัฐอเมริกา โวยแทรกแซงภายในให้หนุนกองทุน เอ็น จี โอ ต้านรัสเซีย รัสเซียเรียกเอกอัครราชทูตของสหรัฐอเมริกาเข้าพบ และขู่ตะเพิดเหล่าผู้แทนทูตอเมริกันในการประท้วงต่อสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเป็นการแทรกแซงของวอชิงตัน ในกิจการภายในของมอสโก มอสโกระบุว่าวอชิงตันใช้เงินสนับสนุนกลุ่มไม่แสวงหากำไรหรือ เอ็น จี โอ ต่อต้านรัสเซีย และแพร่กระจายข้อมูลบิดเบี้ยวเกี่ยวกับศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีรัสเซียในเดือนนี้ และปฏิบัติการรุกรานของ ยูเครนของรัสเซียที่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของไนจีเรียส่งทหารเข้าช่วยหลังแก๊งโจรบุกลักพาตัวเด็กนักเรียนไปกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ประธานาธิบดีโปลาอาเมดนะครับส่งทหารปฏิบัติการช่วยเหลือเด็กนักเรียนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนที่ถูกกลุ่ม มือปืนเข้าทำการลักพาตัวในโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศหนึ่ง ในเหตุลักพาตัวหมู่ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สาม ปีเลยทีเดียวนะครับสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าสหรัฐอเมริกาก็เล็งดึงญี่ปุ่น เข้านาโตเอเชียนะครับจับมือพัฒนาอาวุธร่วมกับ ออกัส สหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาดึงพันธมิตรสำคัญในเอเชียตะวันออกอย่างญี่ปุ่นมาร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีด้านกลาโหมภายใต้กรอบการทำงานของกลุ่มพันธมิตรด้านความมั่นคงออกัส ซึ่งประกอบไปด้วยสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและสหราชอาณาจักรในการพยายามเคลื่อนไหว ที่จะโหมกระพือความตึงเครียดกับทางฝั่งของจีน ในขณะที่เที่ยวบินในจีนดีเลย์กว่า สี่ ชั่วโมงนะครับผู้โดยสารเชื่อโชคลางโยนเหรียญใส่เครื่องยนต์ เที่ยวบินหนึ่งในจีนประสบปัญหาเดินทางล่าช้ากว่า สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยผู้โดยสารรายหนึ่งได้โยนเหรียญเข้าใส่เครื่องยนต์ของเครื่องบิน ตามความเชื่อของโชคลาง เที่ยวบิน ซี แซด แปดแปดศูนย์ห้า ของสายการบิน China Southern Airlines นะครับมีกำหนด Take off ขึ้นจากเมืองซานย่าในกรุงปักกิ่ง ราว สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น แต่ทว่านะครับกว่าจะได้ออกต้องรอไปถึง สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับอ้างอิงจาก Flight Away to เว็บไซต์ติดต่อการบินนะครับโดยต้องเลื่อนออกไปก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ผู้โดยสารสูงอายุรายหนึ่งขว้างเหรียญใส่เครื่องบินของสายการบิน China Southern Airlines ระหว่างขึ้นบิน ที่สนามบินนานาชาตินะครับฝูตงในเซี่ยงไฮ้อ้างว่าเป็นการอธิษฐานเพื่อให้เที่ยวบินเดินทางอย่างปลอดภัย สหรัฐอเมริกาก็เตือนเหตุโจมตีนะครับในมอสโกเร้าพลเรือนสหรัฐอเมริการีบเดินทางออกจากรัสเซีย สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำรัสเซียประกาศเตือนพลเรือนอเมริกันให้เดินทางออกจาก รัสเซียเนื่องจากมีกลุ่มหัวรุนแรงที่เตรียมก่อเหตุโจมตีมอสโกโดยคำเตือนดังกล่าวมีขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่หน่วยความมั่นคงของรัสเซีย ออกมาระบุว่าสามารถสกัดแผนกราดยิง โบสถ์ยิวแห่งหนึ่งนะครับโดยกลุ่มติดอาวุธเครือข่ายอิสลามในอัฟกานิสถานสถานทูตอเมริกันเคยเตือนชาวอเมริกันให้เดินทางออกจากรัสเซียมาแล้วหลายหน ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ขอให้พลเมืองของสหรัฐอเมริกาหลีกเลี่ยงคอนเสิร์ตหรือสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน รวมถึงให้หมั่นสังเกต สังกาสิ่งที่ผิดปกติรอบตัวด้วยนะครับเทคโนโลยีก็ปรากฏว่าพ่นพิษนะครับยายสหรัฐอเมริกาฟ้องให้มีการเยียวยาหนึ่งร้อยสามสิบสามล้าน หลังถูกหน่วย สวาทนะครับใช้แอป Find My Phone เข้าทำการค้นบ้านผิดหลัง กันวัย เจ็ดสิบแปด ปีนะครับในรัฐโคโลราโดถูกตำรวจสวาท บุกค้นบ้านแต่ปรากฏว่าดันค้นผิดหลังเพราะหาตำแหน่งด้วยแอป Find My Phone นะครับงานนี้ฝ่ายตำรวจถึงกับหน้าซีดเพราะคุณยายโร่ฟ้องศาลจนชนะ ทำให้ตำรวจต้องยอมจ่ายค่าชดเชยถึง สามจุดเจ็ดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท คณะลูกขุนเมืองเดลเวอร์ตัดสินให้รูบี้จอห์นสัน เป็นฝ่ายชนะคดีได้รับเงินชดเชยเยียวยามหาศาล หลังจากตำรวจนำหมายบุคคลบ้านของเธอเพื่อตามหารถบรรทุกคันหนึ่งที่ถูกขโมยไป ซึ่งตามรายงานบอกว่ารถคันนั้นมีปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติอยู่สี่กระบอก ปืนไรเฟิลหนึ่งกระบอกปืนลูกโม่หนึ่งกระบอกโดรนสองลำเงินสดอีก สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐและโทรศัพท์ iPhone อีกหนึ่งเครื่อง นะครับซึ่งรายงานระบุว่าตำรวจใช้ อุปกรณ์พังประตูเพื่อไปยังอู่จอดรถของคุณยายทั้งที่เธออธิบายแล้วว่าจะเปิดประตูอย่างไรแถมยังทุบ ฝาเพดานจนเสียหายเพื่อทำการตรวจสอบห้องใต้หลังคาและขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ห้องอาหารที่เธอกำลังซื้อมาใหม่ด้วย ผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมาย สหภาพเสรีภาพพลเมืองอเมริกันฮะประจำรัฐโคโลราโดระบุว่าสิ่งที่เสียหายมากที่สุดจากเหตุการณ์นี้คือสภาพจิตใจของคุณยายจอห์นสัน ซึ่งรู้สึกว่าบ้านที่ตนเองอาศัยและเลี้ยงดูลูกๆอีกสามคนในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไป เธอมีอาการนอนไม่หลับและสุดท้ายต้องย้ายไปอาศัยอยู่ในชุมชนอื่น แม่จอห์นสันเป็นสตรีผิวสีแต่เอกสารคำร้องไม่ได้มีการกล่าวหาตำรวจว่าเลือกปฏิบัติต่อเธอเพราะชนชาติแล้วก็สีผิวนะครับในขณะที่สยองฮะ หนุ่มเวียดนามจู่ๆก็เสียงแหบขึ้นมากระทันหันหมอส่องกล้องเจอปลิงดูดเลือดติดหนึบในลำคอ หนุ่มเวียดนามคนหนึ่งนะฮะเข้าใจตนเองเป็นหวัดหลังมีอาการไม่สบายคอน้ำเสียงแหบแห้งสุดท้ายแทบช็อกฮะแพทย์เจอปลิงดูดเลือดราวหกเซนติเมตรเกาะติดหนึบอยู่ในลำคอของเขาชายวัยห้าสิบสามปีรายนี้เกิดเจ็บคอและเสียงแหบขึ้นมานะครับแล้วก็ไอเป็นเลือดจึงรู้ว่าอาการป่วยของตนเองนั้นไม่น่าจะธรรมดา เสียแล้ว นะครับโดยทั่วไปก็ปลิงจะเข้าไปอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้นั้นมักจะเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่ถูกสุขอนามัยในกรณีของชายหนุ่มเวียดนามคนนี้ เล่าให้แพทย์ฟังว่าเคยถูกกรงดักหนูบาดมือเมื่อราวหนึ่งเดือนก่อนและเนื่องจากเป็นคนที่เชื่อในการแพทย์ของจีน จึงใช้ยาสมุนไพรของตนเองโยนเข้าปากเคี้ยวก่อนจะเอาตัวยามาแปะที่แผลบนมือแม้บาดแผลบนมือของเขาจะหายเป็นปกติแต่แพทย์สันนิษฐานว่าการนำใบไม้ที่ไม่ผ่านการล้าง ใส่ปากเคี้ยวอาจจะทำให้ปลิงตัวเล็กๆที่เกาะอยู่ในใบไม้นั้นหลุดเข้าไปในร่างกายและเมื่อได้ดูดกินเลือดปลิงตัวนี้ก็สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นะครับอีกเรื่องเกี่ยวข้องกับ โจไบเดนฮะก็ลั่นจะพร้อมเซ็นกฎหมายบีบให้ ByteDance นะครับผ่านขายหุ้น TikTok ภายในระยะเวลา หก เดือนนะครับด้านทรัมป์ชี้ Facebook รอตีกินเนียนๆจาก TikTok ถูกแบน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาประกาศว่าตนเองพร้อมจะลงนามกฎหมายบังคับให้บริษัท ByteDance นะครับของจีนขายหุ้นแอปพลิเคชันสื่อสังคมออนไลน์ ยอด TikTok ที่ ทิ้งภายใน ยอดนิยมฮะ ให้ขายทิ้งภายในหกเดือนขณะที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นคู่แข่ง ชิงบัลลังก์ทำเนียบขาวของพรรครีพับลิกันออกมาแสดงความเป็นห่วงว่าการแบน TikTok ซึ่งมีผู้ใช้งานในอเมริกันถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคน จะเป็นการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจให้กับ Facebook สภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาก็เตรียมโหวตร่างกฎหมาย TikTok นะครับที่จะถึงนี้หลังจากที่คณะกรรมการสภาชุดหนึ่งได้อนุมัติด้าน ดังกล่าวด้วยเสียงนะครับเป็นเอกฉันท์โดยโหวตให้ร่างกฎหมายนั้นต้องได้รับการสนับสนุนสองในสามของสภาจึงจะถือว่าผ่าน นะครับ TikTok ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่เคยแชร์ ไม่คิดจะแชร์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ให้รัฐบาลของฝั่งจีนนะครับออกมาแย้งว่ากฎหมายสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาไม่ต่างอะไรกับการแบน TikTok และจนถึงเวลานี้ไม่แน่ชัดว่ารัฐบาลจีนจะยอมอนุมัติให้มีการขายหุ้นหรือว่า ByteDance จะสามารถถอนหุ้นลงทุนใน TikTok ภายในหกเดือนได้จริงหรือไม่ นะครับรัฐบาลสหรัฐอเมริกากำลังพยายามริดรอนสิทธิมนุษยชนของชาวอเมริกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน ที่จะแสดงความเห็นได้อย่างเสรีนะครับทาง TikTok ก็บอกว่ากฎหมายฉบับนี้ถูกกำหนดผลลัพธ์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นคือการทำให้ TikTok ถูกแบนในสหรัฐอเมริกาอย่างสมบูรณ์ นะครับไบเดนแถลงหลังจากที่ทราบผลโหวตคณะกรรมการพลังงานและพาณิชย์ของผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัสเซียซึ่งจงส่งผลทำให้รัสเซียเองต้องเรียกเรียกทูตอเมริกัน นะครับเข้ามาทำการชี้แจง นะครับแล้วก็ประท้วงหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการสนับสนุนกลุ่ม เอ็น จี โอ นะครับเพื่อทำการโจมตีรัสเซีย นะฮะซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าสหรัฐอเมริกาโดยสภาคองเกรสได้มีการผ่านงบประมาณให้กับกลุ่ม เอ็น จี โอ โดยเฉพาะ Amnesty และ Human Rights Watch นะครับเพื่อทำการต่อต้านประเทศต่างๆฮะ ที่เป็นปฏิปักษ์และไม่เป็นปฏิปักษ์นะครับโดยใช้คำแถลงการการกดดันการเคลื่อนไหวเรียกร้องนะครับให้ทำตามนโยบายที่ฝ่ายตนได้เปรียบอยู่เสมอซึ่งคราวนี้ นะครับรัสเซียก็ออกมาโวยก่อนหน้านั้นนะกัมพูชาก็โดนเช่นกันนะถึงขั้นขู่ที่จะขับไล่ เอ็น จี โอ เหล่านี้ออกนอกประเทศในประเทศไทยก็เผชิญเหตุการณ์ลักษณะใกล้เคียงกัน เรื่องของ TikTok นะครับที่ตอนนี้ทางโจไบเดน นะครับจะออกกฎหมายเพื่อที่จะบีบให้บริษัท ByteDance นะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้น ในสหรัฐอเมริกานั้นขายหุ้น ให้กับทาง Facebook นะครับตอนนี้สาเหตุหลักๆเนื่องจาก TikTok เป็นอุปสรรคสำคัญและก็ส่งผลทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดนถูกโจมตีอย่างหนัก นะครับในเรื่องของการทำคลิปสั้นและก็ได้รับความนิยมจากฝั่งสหรัฐอเมริกาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคน นะครับไบเดนมองว่า TikTok ซึ่งเป็น บริษัทของจีน นะครับได้รับอิทธิพลจากจีนอ้างว่ามีการส่งข้อมูลไปให้กับประเทศจีนกระทบกระเทือนต่อความมั่นคง ทำให้จะมีการออกกฎหมายนะครับไม่ให้ TikTok นะครับถือหุ้นโดยคนในสหรัฐอเมริกาแต่ก็จะบีบให้คายนะฮะเป็นของ ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด นะครับโดยไม่ให้จีนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นมาจากไบเดนกำลังถูกโจมตีนะครับอย่างหนักโดย TikTok ฮะ TikTok กลับกลายเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองไม่ต่างจาก Twitter และก็ Facebook ในอดีตที่ผ่านมาซึ่ง New Media เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากนะครับโดยเฉพาะสามแอปพลิเคชันนี้นะครับและเกี่ยวข้องและส่งผลทำให้ทั้งด้านท่านด้านตรงและส่งผลทางด้านทางอ้อม นะครับทำให้ประธานาธิบดีโจไบเดน ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ